สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พายเองนะคะ ซึ่งวันนี้พายจะมาทำสรุปให้เราดูนะว่าเวลาที่เราเรียนแล้วเนี่ยเราจะต้องสรุปแบบไหนนะคะ แล้วก็เล่มที่จะเอามาสอนวันนี้นะคะ ก็เป็นเล่มของมอโซนะคะ ซึ่งพายจะไม่ได้เอาเล่มจริงมาสอนนะจะเอาเล่มที่มันเป็นไทยเอกสารมาสอนนะคะ เพราะว่าได้เขียนลงไปในนั้นแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะพายก็จะมาทำสรุปให้ดูตรงนี้ อันนี้เป็นเล่มที่พายใช้สอนคอร์ส PAT นะคะของน้องๆ ก็เลยเอามาให้ดูเลยละกัน อันนี้เราจะสมมุติว่าเราไปเรียนมาแล้ว เราไปเรียนที่โรงเรียนหรือว่าที่มอหรือว่าเรียนอะไรมาก็ตามเนี่ย พอเวลาเรียนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เราจดเลคเชอร์จดตามคุณครูที่สอนแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้พอเวลาที่เรากลับมาบ้านเนี่ย เหมือนน้องๆที่เรียนนะคะ เวลากลับมาอ่านอย่างเงี้ย หรือบางทีเราอาจจะจำที่เราเรียนไปได้ไม่หมดนะคะ ก็เลยแนะนำว่าให้ทุกคนที่เรียนนะภาษานะคะ ให้ทำเป็นสรุปของตัวเองเอาไว้จะดีที่สุดเนอะ เหมือนเป็นการทบทวนความจำตัวเองนะคะ ว่าเราจำตรงนี้ได้ไหมหรือว่ามันมีอะไรเอ๊ะที่เราลืมไปหรือเปล่าจะได้ถามเพื่อนได้นะคะ วันนี้พายก็เลยลองมาทำสรุปให้ดูเนอะแบบคร่าวๆว่าปกติแล้วทำกันยังไงนะคะ ตรงนี้เนี่ยกระดาษที่พายใช้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นกระดาษอะไรเลยนะคะ ก็คือกระดาษที่ปริ้นออกมาจากในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละที่มันเป็นเส้นกริดนะคะ แล้วก็มาถ่ายเอกสารประหยัดดีค่ะ คราวนี้ก็มาดูนะคะ อันนี้อันแรกนะ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยพายจะไม่ชอบใช้ปากกาค่ะ จะชอบใช้เป็นเมจิกที่หัวมันใหญ่ๆแบบเนี้ย เพราะว่าเวลาที่เขียนภาษาเกาหลีมันสวยกว่านะคะสำหรับลายมือพายนะสำหรับคนอื่นก็เลือกตามที่ตัวเองถนัดนะคะ ลองมาดูกันตรงนี้ <coughs> วันนี้ที่จะมาสรุปให้ดูนะคะ ก็คือ ไวยากรณ์เรื่องอาซออซอนะคะ เป็นคำกริยาตามด้วยอาซออซอแล้วก็แฮซอเนอะอย่างที่บอกไปนะคะว่าไวยากรณ์ตัวนี้มันแปลว่าและ ในที่นี้คือเป็นบอกลำดับเหตุการณ์ที่มันมีความเกี่ยวเนื่องต่อเนื่องกันนะคะ ตรงนี้พายก็จะจดไว้เลยว่าไวยากรณ์ที่เราสิ่งที่เราเรียนวันนี้นะก็คือ verb นะคะคำกริยา แล้วตามด้วยไวยากรณ์อะไร ตามด้วยไวยากรณ์ อาซอ อซอ แล้วก็แฮซอ อันนี้คือหัวเรื่องที่พายมักจะทำไว้แบบนี้ แล้วพายก็จะเขียนว่าไวยากรณ์ตัวนี้มันคืออะไร ไวยากรณ์ตัวนี้แปลว่า และ แปลว่าและนะคะ แล้วก็จะเขียนต่อไปเลยว่ามันเป็นยังไงล่ะ ก็คือลำดับแรกนะคะ เขาใช้ยังไง ลำดับแรกอันนี้ก็คือมันแปลว่าและใช้บอกลำดับเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกัน ตรงนี้ พายก็จะเขียนไปเลยว่า มันแปลว่าและนะ แล้วก็ข้อจำกัดของมันพายก็จะเขียน ปกติแล้วพายจะใช้คำว่าทึกจริงนะคะ ทึกจริงเนี่ยแปลว่าลักษณะพิเศษพายก็จะเขียนลักษณะพิเศษของมัน ลักษณะพิเศษของมันคืออะไร เดี๋ยวตกแต่งนิดนึง ทึกจริงของมันคืออะไรนะคะ ทึกจริงของมันหนึ่งก็คือมันใช้บอกลำดับเหตุการณ์ที่ต้องต่อเนื่องกันเท่านั้นตรงนี้ก็ข้อ1นะคะ ก็คือมันแปลว่าและแต่ บอกเหตุการณ์เราก็จดตามความเข้าใจของเรานะคะ เหตุการณ์ ต้อง ต่อเนื่องกัน มีความเกี่ยวข้องกัน พายก็จะเขียนแบบนี้ และอันที่2เราก็มาดูซิเขาบอกว่าอะไรในข้อที่2เขาบอกว่าต้องใช้กับคำกริยาที่เป็นการกระทำก็คือถงสาวะเครื่องรับผันดาใช่ไหมพายก็จะเขียนเลยว่าข้อที่2นะคืออะไร ใช้กับ ธงซานะ ใช้กับธงซาเท่านั้น ในกรณีที่สมมุติว่าเราเรียนไปแล้วค่ะ เรารู้ว่าคำว่าธงซาเนี่ยคือคำกริยา พายก็จะเขียนคำนี้ไปเลยจะได้จำคำศัพท์ได้นะคะ โอเค คราวนี้พอเรารู้แล้วว่าใช้คำกริยาใช่ไหม ใช้คำกริยา ตรงนี้เนี่ยเขาสอนเรื่องการผันใช่ไหมคะ พายก็เรียนมาแล้วใช่ไหม พายก็จะสรุปการผันเลย แล้วพายก็จะเขียนคำนี้ไปเลยว่าการผัน การผันนะคะ ก็จะสรุปไปเลยว่ามันมี R R กับ O ใช้ R ซอ ฮาดาใช้เป็นแฮซอ แล้วก็นอกนั้นใช้อซอ พายก็จะเขียนตามความเข้าใจของเราเลยค่ะว่า คำกริยา หรือว่าธงซาของเราเนี่ยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็แยกไปเลยว่า ถ้า เป็นสระ R กับ O เนี่ยจะใช้ R ซอ ถ้าเป็นสระอะไร ถ้าเป็นคำว่า ฮาดา เราจะใช้เป็น แฮซอ หรือถ้าเป็น ตัวอื่นๆ อื่นๆพายมันก็ใช้แบบนี้ค่ะ ไม่รู้ว่ามันคือเครื่องหมายอะไร แต่ว่าพายเข้าใจเองว่าอื่นๆนะ ก็ต้องใช้ อซอ แค่นี้เองนะคะ พายก็ทำง่ายๆแบบนี้ของพายเลยนะ แล้วคราวนี้บางทีเราก็ต้องดูว่าเวลาที่เราจดอะไรแบบนี้เรารู้เรื่องไหม ถ้าเราไม่รู้เรื่องเราต้องเพิ่มตัวอย่างให้กับตัวเราเองหน่อย เวลาที่เรากลับมาอ่านอีกครั้งเนี่ยจะได้ไม่งงนะคะ ตรงนี้พายก็มองแล้วว่า เฮ้ย พายจดอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องแน่เลย พายก็ต้องมาเขียนว่าคำกริยาธงซาเนี่ยเราทำไมถึงต้องเติมอะไรพวกนี้ล่ะ ก็ต้องเขียนว่าคำกริยาธงซาเราต้องตัดดาทิ้งก่อน ตัดดาทิ้งนะ แล้วก็ถ้าสระลงท้ายด้วยสระ R กับสระ O เนี่ยใช้เป็น R ซอตรงนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันใช้ยังไงใช่ไหมคะ ก็ยกตัวอย่างมาสักนิดนึงพายก็จะยกตัวอย่างของพายเองว่า ยกตัวอย่างเช่น ก็จะใช้สัญลักษณ์อะไรเงี้ยค่ะง่ายๆตัวอย่างเช่นคำว่ามันนาดา มันนาดา จะได้เป็น ตรงนี้นะ ก็จะได้เป็น มันนาซอพายก็จะทำสรุปสั้นๆแบบนี้ไว้อะค่ะ ตรงนี้ถ้าสมมติว่าเรากลัวอีกว่าเราจะลืมหรือไม่เข้าใจเนี่ยพายก็จะทำแบบติ๊กเล็กๆอย่างเงี้ยไว้ทำสีสลับไว้เนี่ยค่ะ เราก็จะดูว่าเนี่ยเราเติม อาซอเข้าไปนะ ตรงนี้ก็จะแบบทำให้เราเห็นมากขึ้นว่า เอ้ย ตรงนี้แหละที่มันเปลี่ยนนะคะ แล้วตรงนี้คำว่าฮาดาเนี่ยเปลี่ยนเป็นแฮซอเผื่อเราจำตัวเราเองจำไม่ได้พายก็จะ ยกตัวอย่างอีก จากคำว่า ฮาดา คำว่าโยรีฮาดาก็ได้ โยริฮาดาใช่ไหมคะ มันก็จะเปลี่ยนตัวเองไปเป็นคำว่าโยริแฮซอ พายก็เขียนไปเลยว่าเป็นโยริ แฮซอ แบบนี้ <coughs> แล้วก็พายยังไม่หายหวัดเลยค่ะ ก็เลยเสียงมันเป็นแบบนี้นิดนึงนะ ตรงนี้สมมติว่าเราเขียนแบบนี้เรากลัวว่าเราอาจจะไม่เข้าใจตอนกลับมาเห็นนะคะ อาจจะแบบ เอ๊ะ แว็บแรกแล้วเรายังไม่ get ใช่ไหมคะ พายก็จะทำสัญลักษณ์ให้เราตัวเราเองเห็นนะคะ ว่ามันเป็นอย่างนี้นะ มันเปลี่ยนเป็นคำว่าแฮซอนะแบบเนี้ย เวลาที่เรามาเจออีกรอบนึงอะค่ะ เราก็จะเข้าใจเลยว่า อ๋อ มันเปลี่ยนเป็นตัวนี้เองแบบนี้นะคะ แล้วก็คำว่าอซอเนี้ยเผื่อเราลืมว่ามันเปลี่ยนยังไงใช่ไหมพายก็จะยกตัวอย่างตาม คือพยายามยกตัวอย่างที่เราเข้าใจนะคะ เห็นแล้วเรา get เลยค่ะ ทุกคนน่าจะมี feel นี้เนอะแบบว่า ถ้าเป็นตัวอย่างเนี้ยฉันจะจำได้โดยทันทีนะคะนี้พายก็ยกตัวอย่างคำว่ามันทึนดามา มันทึนดามันก็จะได้เป็นคำว่ามันทึ รอซอ มันทึรอซอใช่ไหม ก็ทำสัญลักษณ์นิดนึง เวลาที่เรากลับมาเห็นเนี่ย เราก็จะรู้เลยว่า ตัวนี้ของเราเปลี่ยนไปใส่อซอเข้ามานะ แบบนี้นะคะ ก็เป็นสรุปง่ายๆทำแบบนี้เลย หลังจากนั้นพอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บใช่ไหม เขาก็จะมียกตัวอย่างมาว่า ตัวอย่างตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า 어제 친구를 만나서 같이 영화를 봤어요 อันนี้พายไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวจะซูมให้เห็นนะคะ ตรงนี้แหละ ตัวอย่างเขาบอกว่า 어제 친구를 만나서 같이 영화를 봤어요 ตรงนี้ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่พายเรียนถ้ามันมีแบบเขาเรียกว่ามันมีตัวอย่างหลายตัวอย่างอะค่ะ พายก็จะยกมาให้ตัวเองแค่ตัวอย่างเดียว เพื่อเวลาที่ตัวเองไปเนี่ย ตัวเองจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ตรงนี้พายก็เลยยกตัวอย่างประโยคแรกมาละกันพายก็จะเขียนคำว่าตัวอย่าง ตัวอย่างในภาษาเกาหลีนะคะ คือคำว่าโพกี พายก็จะเขียนโพกีไว้แบบนี้ แล้วก็ เหมือนแบบมีความทำให้มันเห็นได้ชัดนิดนึงอะค่ะพายจะไม่ค่อยใช้อะไรในการแบบจดสรุปนะ ก็คือจะใช้แค่สีอะไรพวกเนี้ยง่ายๆเลย เพราะว่าบางทีก็ แบบมันจดอย่างเงี้ยมันง่ายดีค่ะ คราวนี้พายก็จะยกตัวอย่างของตัวเองมานะคะ ตรงนี้พายก็ลอกตัวอย่างมาสักอันนึง เวลาที่เราเห็นก็จะได้จำขึ้นใจเลยนะ ก็ตรงนี้เขาก็ยกตัวอย่างตามเขานะคะ เป็น 어제 친구를 만나서 <coughs> 같이 영화를 ตรงนี้นะ 같이 영화를 봤어요 เสร็จแล้วประโยคแรกนะคะ ที่พายจะเป็นตัวอย่างของพาย พายก็จะทำให้ตัวเองเห็นว่าตรงนี้แหละมันใช้ R O S เข้ามาตรงนี้นะ เป็นกริยาที่เข้ามาเชื่อมนะคะ แล้วเวลาเขียนเนี่ย ถ้าตามความเข้าใจของเรา เราก็ควรทำให้มันแบบชัดเจนไปเลยว่า เวลาที่ฉันกลับมาอ่าน ฉันจะไม่งงตรงนี้นะ นี่พายก็จะเขียนไว้เลยว่าอันนี้นะ มันคือประโยคที่1แล้วก็อันนี้เป็นตัวเชื่อมใช่ไหม แล้วก็อันนี้คือ ประโยคที่2แบบนี้ค่ะ ก็ทำแค่นี้ แล้วหลังจากนั้นพอมีแบบข้อจำกัดอะไรเข้ามาอีกอะค่ะ พายก็จะเขียนเข้ามาตรงนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าเนี่ยตรงนี้นะมักจะใช้กับกริยาคาดาโอดามานาดามันทึนดาพายก็จะเขียนตอบเลย พายจะเขียน3ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสีนิดนึงเนาะ เดี๋ยวไม่เหมือนกันพายก็จะเขียน3มักจะใช้กับ ตรงนี้นะคะ ข้างบนตรงนี้มองไม่เห็นเนาะ มักจะใช้กับ verb อะไรบ้างก็ว่านไป ตรงนี้เขาบอกมีคาดา โอดา มันนาดา ก็เลือกตามที่เราพอใจเลยค่ะว่าเราอยากจะจดถึงตรงนี้นะ แล้วเราจะเข้าใจถึงตรงนี้นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเนี่ยว่าบางทีเราจดข้ามแบบนี้ใช่ไหมคะ พายก็จะมีเทคนิคของตัวเราเองเลย ก็คือเราจะทำให้มันเห็นว่ามันเป็นหัวข้อใหญ่ตรงนี้นะ เวลาเรากลับมาอ่านอีกทีนึงเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันอยู่ในหัวข้อใหญ่ตรงนี้แบบนี้ค่ะ แล้วก็พออันต่อไปเนี่ย ตรงนี้เราจะสังเกตว่าที่พายยกการจดสรุปไวยากรณ์ตัวนี้มา เพราะว่ามันมีข้อย่อยอย่างเงี้ยเยอะเลยใช่ไหมคะ เวลาจดเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยพายก็จะแบ่งให้มันแบบนี้ ก็จะน่าอ่านมากขึ้นใช่ไหม คราวนี้ก็ข้อ4เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าประธานประโยคหน้ากับประโยคหลังต้องเป็นคนเดียวกันนะ พายก็จะเขียนไปเลยว่า ประธานต้องเป็นคนเดียวกัน ประธาน ประโยคหน้า กับประโยคหลัง ต้อง คนเดียวกัน แบบนี้นะคะ ก็จดแบบนี้ไปเลย ประธานประโยคหน้ากับประโยคหลังเนี่ยต้องเป็นคนเดียวกันนะ แล้วก็สมมุติว่าถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยเหมือนแบบกลัวว่าถ้าเราจดแค่นี้เราจะไม่รู้เรื่องนะคะ จดแค่นี้เรากลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเจอประโยคจริงๆเนี่ยเราจะไม่รู้เรื่อง ก็แนะนำว่าจดตัวอย่างเข้าไปอีกค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบสรุปเราจะเยอะใช่ไหม ก็คือก็จดตัวอย่างเข้าไปเลย เพราะว่าเวลาอ่านกลับมาอีกทีนึงเนี่ยเราจะไม่งงนะคะก็ลองดูตัวอย่างพายก็จะจดมาว่า ตรงนี้เดี๋ยวเอาสีนี้ละกัน ตรงนี้สมมติว่าถ้าพื้นที่มันไม่พอค่ะพายก็จะเอาปากกาลูกลื่นมาจดเลยก็จะจดตัวอย่างเช่นอันนี้ เขาบอกว่าพายจดตัวอย่างที่มันถูกต้องนะคะ ตรงเนี้ยจะเห็นว่าตรงนี้มันคือตัวอย่างที่มันถูกต้องพายก็จะจดตัวอย่างที่มันถูกต้องเข้าไป คือจะไม่จดตัวอย่างอะไรที่มันผิดๆเข้าไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเผลอไปแอบจำอะไรที่มันผิดๆพายก็จะจดตัวอย่างมาเลยว่าเนี่ยนะ สมมุติบอกว่า 유진 씨는 나은 씨를 만났어요. บวกกับอีกประโยคหนึ่งแล้วก็เป็น 유진 씨는 나은 씨하고 같이 밥 먹었어요. 같이 밥은 먹었어요. ตรงนี้เราก็จะสังเกตว่ามันจะมีประโยคหน้ากับประโยคหลังใช่ไหมพายก็จะจดอย่างนี้มาเลยนะคะ แล้วก็จะทำให้ตัวเองเข้าใจเลย แบบนี้ก็จะทำให้ตัวเองเข้าใจว่าพายก็จะยกตัวอย่างในการรวมกันของมันเข้ามาค่ะ ตอนยกตัวอย่างเนี่ยพายจะทำเป็นสีแดงเอาไว้ เพราะว่าตัวเองจะได้เห็นชัดๆพายก็จะเขียนแบบนี้ไปเลยว่า 유진 씨는 나은 씨를 만나서 แล้วก็ 밥을 먹었어요. ก็จดตัวอย่างไว้ประมาณนี้ค่ะแล้วตรงนี้ถ้าสมมติว่าเรากลัวว่าเราจะลืมว่าอ๋อไอไวยากรณ์ตรงนี้ของเราอยู่ตรงไหนพายก็จะอย่างนี้ไว้แล้วก็จะตรงนี้เราจะเห็นว่าข้อ4เนี่ยเขาเน้นที่ประธานประโยคหน้ากับประโยคหลังต้องเป็นคนเดียวกันใช่ไหมคะเราก็อย่าลืมว่าเราเนี่ยต้องเขียนไว้ด้วยเนี่ยคือประธานของประโยคหน้านะแล้วก็ประธานของประโยคหลังเนี่ยคือมันละไว้เราก็จะเขียนเข้าไปนิดนึงว่า ละไว้ จะได้ไม่ลืมว่ามันละไว้นะคะก็พยายามเขียนเป็นโน้ตสั้นๆให้เราเข้าใจอะค่ะโอเคไหมแล้วก็อันนี้ข้อสุดท้ายแล้วเขาจะบอกว่า ตรงนี้นะเขาบอกว่าข้อสุดท้ายนะคะเขาบอกว่า มองไม่เห็นเนาะ เขาบอกว่าตรงนี้การผัน tense เนี่ยผันแค่กริยาท้ายประโยคเท่านั้นนะพายก็จะเขียนเข้าไปเลยนะคะ ข้อ5ผัน tense แค่ กริยา ท้ายประโยคเท่านั้น แค่นี้นะคะแล้วก็ ทำให้มันเห็นว่านี่คืออีกหัวข้อหนึ่งนะเสร็จแล้วแค่นี้เองนะคะพายก็จะทำแค่นี้แหละ ก็จะประมาณนี้นะคะสรุปที่ปกติแล้วเนี่ยพายทำไว้แล้วก็สมมุติว่าตรงเนี้ยมันเป็นคำกริยาบวก อาซอ อซอ แฮซอใช่ไหม คำแปลมาอยู่ตรงนี้ถ้าเราเห็นไม่ชัดนะคะปกติพายก็จะเขียนตรงนี้เลยว่าแปลว่าและ โอเคก็แค่นี้เองนะคะแล้วก็อย่าลืมนะว่าพอพายจดอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่พายจะเขียนข้างบนนะคะก็คือวันที่นะคะสมมติว่าวันนี้นะวันที่ เดือน 2000 ปีสมมติปี 2018 เดือน 12 วันที่ 20 พายก็จะเขียนไว้แบบนี้ว่า มันคือวันที่นี้นะจะได้รู้ว่าสรุปนี้เราทำวันที่นี้เผื่อมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะหลังจากนั้นก็เสร็จแล้วก็คือสรุปเนี่ยเราก็ทำแค่นี้แหละไม่ต้องทำอะไรยากมากนะคะ ประมาณนี้นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพายก็จะเวลาที่พายทำอะค่ะพายจะเห็นว่าพายจะไม่ได้จดใส่สมุดนะคะพายจะจดใส่กระดาษแบบนี้ไว้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพายจะเอามารวมกันในแฟ้มอะค่ะก็แม็กข้างๆแล้วก็มารวมกันในแฟ้มแล้วก็เปิดแล้วแฟ้มอันนั้นก็จะเป็นสรุปของพายไปเลยก็จะทำแบบนี้นะคะถ้าน้องๆคนไหนก็อยากรู้นะว่าสรุปแบบไหนก็ลองเลือกเอาไปใช้ดูก็ได้นะคะสำหรับพี่ทำแบบนี้นะงั้นก็วันนี้สอนแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆ อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะคะ